สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนครับผม คนบ้านๆเนาะ มื้อนี้มาฉ่ำข้าว เดี๋ยวลงเอาตัวไปให้เพิ่นก่อนครับ ได้คิว 1 คิว 2 คิว 3 ครับ ฉ่ำแล้ว คิวที่ 3 ครับ มาบ่ทันครับเมื่อคืนนี้ ตัดอยู่ 5 โมงครับ มาฮอด 5 โมงครึ่ง รถหลายอยู่พี่น้อง อันนี้ก็เก็บตัวอย่างครับ เก็บตัวลูกครับ ข้าวกำลังออกหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้าครับ ข้าวหอมมะลิ หม่องนี้เป็นโรงสีครับ เป็นโรงสี โรงอบ หลังจากที่แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วมาแล่นนี่ได้เที่ยวที่ 4 แล้วครับ ผมถ่ายคลิปไว้ รอบแรกว่าหั้นลืมลงครับพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ ลบถิ่มไหม เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ อ่ะ เนี่ยขึ้นสั่งเลยครับบัดนี้ วินแรกของไทยเข้าไปลงเลย ลงแต่เช้าดีเลยครับ รถหลายครับ ที่ประมาณ20กว่า รถมาจากร้านเดียวกันมีอยู่อีก2คันครับพี่น้อง นี่ครับรถจอดอยู่ตรงนี้ก็หลายคัน คันหนึ่งเข้าไปแล้วครับ ไปรอสแตนบายนำแล้ว โอ้รถหลายอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ มาอีกรอบที่สองท่านได้ลงเบิดไปบู เขามีอยู่ครับแต่บ่รู้ว่า จังได จอดรอก่อนครับหาเพิ่นมาเอิ้น โอ้รถมอไซค์ตัวนี้ MSR ตั้งแต่รุ่นสมัย เป็นบ้าวพุ่นนะครับ <coughs> โอ้ยจามผู้ใดเว้าพื้นแต่เช้าเนาะพี่น้องเอ้ย แดดครับแดด มันเปลี่ยนกาอยู่พี่น้องจอดรอกัน เริ่มฉาบเก็บตัวอย่างกันครับ โอ้ ตัวนี้ยานครับเดี๋ยวขันเขาจักหน่อยก่อน เคียงไปจักหน่อยพี่น้อง จังที่ว่าอาออก โอเค กันเลย รอมึงครับรถเทรลเลอร์ที่เข้าก่อนบ่เพราะว่าเทรลเลอร์มาก่อนเฮาคิวที่3ก็ต้องรอเบิ่ง มองพุ่นมองสีเขาออกมาแล้วครับพุ่นอยู่พุ่นครับมองลงอบครับ เป็นโรงอบ รอเบิ่งเพิ่นสิเข้าไปเลยบ่ครับ ต้องรอเพิ่นก่อน ครับ6 ล้อหัวยาวครับรุ่นคุณปูครับ รถโกดังเพิ่นครับ ไปเป็นเอาไว้จะถอยลูกบิ๊กแบ็กแล้วครับ เห็นสภาพจังซี่นี่ สตาร์ทเครื่องติดตึมเลยครับนี่ คือจีบเสาพักผ่อนแล้วล่ะครับนี่ให้พักผ่อนละ น่าที่เข้าไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นเข้าไปเลยเนาะครับเนาะเฮาก็ต้องตามเพิ่นละ คิว1คิว2คิว3เพิ่น ไป เฮาก็รอเพิ่นเข้าไป มาที่เข้าไปสแตนบายข้างในแล้วครับไป ครับสิพาเข้าไปเบิ่ง หม่องเพิ่นดำเนาะครับเนาะ สามคันแรกน่าที่เข้าไปสแตนบายข้างในพุ่นแล้วเนาะ มาได้สองสามเที่ยวสี่เที่ยวแล้ว ก็รอเบิ่งครับว่าเพิ่น เฮ็ดจั่งใด มาที่เข้าไปดำในโกดังไงพุ่นล่ะครับ มันมีข้างนอกน้ำครับ ก็เลยจอดรอเพิ่น บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ดำหม้องใดเนาะ ธรรมดา ช่องหนึ่งนี่ก็ได้ดำเนี่ยพี่น้อง สีเขาอยู่เบิดคืน น่าที่ได้ดำหม้องนี้ก็บ่จัก เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง สวัสดีครับ